สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้พบกับช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาลองเล่นแอปตัว Food Survival ตัวนี้เลยนะครับว่าจะสามารถหาเงินได้จริงหรือเปล่าแล้วก็สำหรับใครสนใจเพื่อนๆก็สามารถคลิกที่ใต้ล่างคลิปนะครับเพื่อดาวน์โหลดแอปนี้ไปเล่นได้เลยแถมแอปนี้นะครับยังไม่ใช่แอปลงทุนอีกด้วยส่วนการดาวน์โหลดได้เฉพาะ Android เท่านั้นสำหรับ iOS นะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะสามารถโหลดเล่นได้หรือเปล่าแล้วก็ใครที่อยากเล่นนะครับก็ใต้ล่างคลิปได้เลยนี่ แล้วก็ส่วนวิธีการเล่นนะครับเราต้องเอาตัวรอดจากฝูงพวกนี้นะครับให้ได้นะครับตอนนี้นะครับเลือดผมก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเราต้องมีด้ามมีดอิโต้ด้วยนะครับเราถึงจะฟันพวกนี้ขาดนะครับนี่ถ้าเราฟันขาดนะครับเราจะได้รับตัวพวก EXP อะไรพวกนี้มานะครับอย่างเช่นพวกนี้เลยเราก็จะมีหีบสมบัติมาเราก็สามารถกด Go แบบนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆตัวนี้แหละทุกคนจะเป็นวิธีการหาเหรียญนะครับแล้วก็ถอนเงินนะครับขั้นต่ำในแอปนี้จะอยู่ที่10 บาทถอนเงินเข้า True Money Wallet จะใช้เหรียญทั้งหมดประมาณ 4,800 เหรียญสำหรับการถอน 1 ครั้งนะครับเพื่อนๆใครสนใจก็ใต้ล่างคลิปได้เลยแถมแอปนี้ก็จะเป็นแอปที่เปิดตัวมาใหม่นะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆรอก่อนแล้วก็โฆษณาแอปนี้อาจจะไม่เยอะนิดนึงนะครับถ้าเราไม่กดเข้าไป นี่เราก็คลิกกากบาทออกได้เลยเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้รับทั้งหมดเท่าไหร่นะครับสำหรับเหรียญตัวนี้เฮ้ยทุกคนได้มาน้อยมากทุกคนได้แค่มาแค่ 2 เหรียญเองเฮ้ยไม่ใช่นะครับได้แค่มา12 เหรียญเองทุกคน นี่นะครับเราก็สามารถกดเล่นไปเรื่อยๆได้เลยนี่ เราถึงเลเวล2แล้วนะครับเราก็เลือกนะครับว่าเราจะเอาเป็นแบบไหนนะครับแต่ว่าผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันนะครับเราก็ เอาไปเรื่อยๆเลยทุกคนนี่ เราก็ล่อมันมาทุกคนเฮ้ยทุกคนอยู่ดีๆก็ตัวนี้ก็เสียไปเฉยทุกคนนี่เราก็สามารถกดเล่นไปเรื่อยได้เลยเราต้องเล่นให้เลเวลเราขึ้นนะครับนี่เห็นไหมเพื่อนๆตอนนี้นะครับผมอยู่ที่เลเวล2นะครับเป็นเกมง่ายๆนะครับเพื่อนๆนี่ทุกคนเราสามารถฟันพวกนี้ได้เลยนี่เรารอมีอิโต้ก่อนนะครับทุกคน นี่นะครับฟันขาดแล้วนะครับถ้าตัวใหญ่นะครับเราอาจจะขาดยากนิดนึงเฮ้ยทุกคนเป็นฝูงเลยอะเดี๋ยวผมหา ตรงนี้ก่อนทุกคนเฮ้ยทุกคนทำไมมีแต่ มันไปไม่ได้ทุกคนนี่ผ่านมาแล้วทุกคนตัวนี้นะครับใกล้จะเลเวล3แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเลือดผมก็ใกล้จะรีเต็มแล้วนะครับเฮ้ยทุกคนครบเลเวล3พอดีเลยนี่นะครับเดี๋ยวผมจะเอาเป็นมีอิโต้มาทั้งหมด3อันนั่นเองนะครับเพื่อนๆ เฮ้ยไม่ใช่นะครับเป็นมีอิโต้นะครับที่หมุนรอบตัวเรานะครับเพื่อนๆนี่เราเล่นไปเรื่อยๆได้เลย นี่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับเราก็ฆ่าพวกนี้นะครับไปให้เรื่อยๆเลยนี่เห็นไหมเพื่อนๆเราก็สามารถฆ่าไปเรื่อยได้เลย นี่เฮ้ยทุกคนผ่านด่านมาอีกแล้วนะครับเอาเป็นมีดอิโต้อีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อนๆนี่นะครับตอนนี้นะครับเรามี2อันแล้วนะครับเราก็กดหมุนชิวๆเลยทุกคนนี่ เห็นไหมเพื่อนๆเราก็สามารถฆ่าได้ง่ายๆเลยสำหรับใครสนใจก็ใต้ล่างคลิปไปเลยแถมแบบนี้ยังไม่ใช่แอปลงทุนอีกด้วยถ้ามีดตัวนี้เราเสียนะครับเราก็สามารถกดเดินออกนะครับรอมีดอิโต้เรามาใหม่นะครับเพื่อนๆนี่ ฆ่าอย่างเดียวเลยนะครับจังหวะนี้เห็นไหมเพื่อนๆเฮ้ยทุกคนตอนนี้นะครับเลือดเหลือ ประมาณครึ่งหลอดประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเราก็ฆ่าไปเรื่อยๆได้เลยเห็นไหมเพื่อนๆสำหรับเกมนี้ก็ง่ายๆนะครับเพื่อนๆเห็นไหม แล้วก็การถอนเงินนะครับจะอยู่ที่10 บาทนะครับถอนเงินเข้า True Money Wallet ส่วนวิธีการหาตัว เหรียญนะครับเราต้องเดินไปหาหีบสมบัติเพื่อนๆเห็นไหมครับจะมีหีบสมบัตินะครับที่จะเป็นจุดนะครับที่เขาชี้บอกเรานะครับเราก็สามารถเดินไปตรงนั้นได้เลยทุกคน ตอนนี้นะครับ ผ่านด่านมาอีกแล้วนะครับก็เป็นแม็กเลยนะครับทุกคน เราก็ไปต่อเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆไปต่ออีกนิดนึงนะครับเราใกล้จะเจอพวกหีบสมบัติแล้วนะครับหีบสมบัติสามารถ นำไปหาเหรียญได้นะครับเราสามารถดูโฆษณาเพื่อรับเหรียญได้ตัวนี้นะครับเป็นฝูงเลยนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับผมอยู่ที่เลเวล7นะครับเพื่อนๆนี่นะครับเดินไปชิวๆทุกคนนี่นะครับเจอกล่องหรือว่าเจอหีบสมบัติแล้วเราก็สามารถกดดูโฆษณาได้เลยแล้วก็ผมจะไม่ขอดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะไปบอกนะครับว่าตรงไหนสามารถหาเหรียญได้บ้างนะครับเพื่อนๆนี่ ส่วนวิธีการหาเหรียญนะครับเราจะสามารถหาได้จากการเล่นเกม การเชิญเพื่อนการทำภารกิจนะครับหลักๆจากการ หาเหรียญในแอปนี้นะครับจะเป็นพวกวงล้อพวกการเล่นเกมนะครับนี่แล้วก็พวกนี้เราสามารถดูโฆษณาได้นี่นะครับหลักๆเราจะสามารถหาได้จากการเล่นเกมเท่านั้น แล้วก็ส่วนวิธีการถอนนะครับให้เพื่อนกดคลิกเข้ามาตรงแถบมุมบนนะครับด้านขวามือจะเป็นรูป True Money Wallet นะครับเขาจะเขียนไว้บอกอยู่เราก็กดคลิกเข้ามาเลยตรงนี้แหละทุกคนจะเป็นการถอนนะครับเราจะใช้เหรียญทั้งหมดประมาณ 4,800 เหรียญนะครับสำหรับการถอน1ครั้งจะใช้เหรียญทั้งหมด 4,800 เหรียญแล้วก็จะเท่ากับเงินประมาณ10 บาทหรือว่าประมาณนี้แล้วก็ถอนเงินสูงสุดจะอยู่ที่130 บาทนะครับขั้นต่ำจะอยู่ที่10 บาทถ้า130 บาทจะเป็นอยู่ที่ 50,000 เหรียญนะครับ แล้วก็สำหรับใครสนใจก็ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ จะมีลิงก์สำหรับการดาวน์โหลดให้เพื่อนอยู่ แล้วก็ส่วนวิธีการดาวน์โหลดแอปนี้จะดาวน์โหลดได้เฉพาะ Android เท่านั้นสำหรับ iOS นะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะสามารถโหลดเล่นได้หรือเปล่านะครับ หรือว่าถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ต่อเพื่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ ถ้าผมพูดผิดตรงไหนหรือว่าพูดให้เพื่อนๆนะครับไม่เข้าใจผมก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆ